บัดนี้ครั้งที่18ตรงกับวันที่27พฤศจิกายน2568ห้ารข้าพเจ้านายพระสิทธิขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมุลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจารยบูยชาแด่องค์พระคะวะปฏิเทราเจ้าองค์งหลวงปู่สำเร็จดุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวราทั้งหลายโปรดจงบรันรดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสนึงบทสวดชุมนุมเทวดา สมัมมตาจะวาเลสุอัตราคันชันตุเทวตาสะธรรม,มังมุนิราชาสักสุนันตุสขัขโมกขังสักเคกามีจรูเปคิริสิขรตักเพจันทะริเขวิมาเนทีเปรเถจะคาเมตะรุวนะคะหะเน เคหะวัตุมหิเคเตกุมมาจายันตุเทวาชรธะละวิสเมยักขะคันทะพนาคาติสันตาสันติเจยังมุนิวะราวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมมัสสวนการุยอมภทันตา ธรรม,มัสวัสดิกาโรอัยยมภะทันตาธรรม,มัสวัสดิกาโรอัยยมภะทันตาสองบทสวดนมากาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ah. ุทธัสสะสามบทสวดสัจจกิริยาคาถานะฑิเมสรณังอันยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพาธานะฑิเมสรณังอันยัง ธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพธานะทิเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพธาสี่บทสวด มหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยสภปาริณังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสพุปปัตถวา มหาการุนิโกนาโถหิตายะสภะปารินังอุเรตวาปาริมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาโหตุสภุปัทวามหาการุนิโกนาโถสุขายะสภะปารินัง ปุเรตวาปารมีสภาปะปโตสัมโพธิโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสพุปัทวา <c oughs> ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมยังพักขวาสักเกสุวิหะรติกปิละวะสมิงมหาวนเนมหาตาภิกุสังเคนส,ส,สิสิทิงปัญจมันเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิ ทัสหิเจโรกัตาตุหิเทวตาเยผู้เยนสันนิปติตาโหติภักวันตังทัศนายะพิกุสังคจักอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัะโหสิอะยังโขภักวาสกเกสุวิหรติกัปิระวะัตุสมิงมหาวเน มหาตาพิกุสังเกณะสถิปัญจมันเตหิพิกุสเตหิสัเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจโรกะทาตุหิเยผุเยนะสันนิปติตาโหติภควาตานัง ขวันตังทัศนายะพิกุสังขจักยันนูณะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตังมิตตาวาภะควโตสันติเกปัจเจก,กะคาถาภาเสยยามาติ อัธโคตาเทวตาเสยยาถาปินามพราวาปุริโสสัมมิชตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภคะวโตปุระโตาปตาตุระหังสุข อัตโขตาเทวตาภักขวัตังอภพิวาเชตวาเอกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภักขวตัตสันติเกีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนสัสงเทวกายาสมาคตา อคติมมหิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตตะสังคติอัทโขอปราเทวตาภะควะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตตระพิคโวสมาทหังสุกิตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตาวาอิทธริยานิรักขันติปันธิตาติอัทโคอป,ปราเทวตาภควโตสันติเกีมังคาถังอภาสิเชตาวาหีรังเชตาวาปรีคังอินทะหีรังโอหจะัมะเมชา เตจรันติสุทาวิมราจะขุมุตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอป,ปราเทวตาภักขวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเจจิพุทธังสรนังคตาเสนณะเตคมิสันติอป,ปายภูมิงปหายะามานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัโขภัควาพิกุอามันเตสิเยผูุเยนะพิกเวทะสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิกุสังคจะเยปิเตพิกเวอเหสุง อติตามันทานังอรหตัตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควัตตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยาถาปิมหันเอตระหิเอเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมันทารังอรหตัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรหมเยว,วะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมหันเอตระหิอาจิงขิสามิพิกเวเทวะกยายดังนามานิกิตะอิสามิพิกเวเทวะกายนังนามานิเทสิสามิพิกเวเทวะกายนังนามานิ ตังสุนาทะสาทุกังมะนะสิกโรธะภาวิสามีติเอวะพันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจโสสุงภควาเอตะทะทวจะสิโลกะมะนุกะสามิยะถากุมมาติสิตา เยสิตาคิริคำพระรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวรีนาโรมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมณะสาสุธาวิปัสสนมะนาวิราพิโยปัจัสเตยัจจตวา วะเนกปิละวะทธเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสนีละเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวโวเตจะอะตตปะมัก,กะระุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอะมนุสานะทัสนัง อเปเกสตะมัตตุงสหสังอธัสตลิสตังเกเกสหสานังอมนุสานะมัตะสุงอปเปเกนันตะมัตตคุงทิสสาสภาผูดาอหุงตันจะสพังอภิยายะวะวักขิตวานะจะคุมา ตตวามันติสัทธาสาวกีสาสนรเตเท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชาณาถาพิขโวเยโวหังกิตาอิสามิขิราหิอนุบุพโสสะตะสหาสาวยขากุมมากาปิละ,ะทวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโมธมานาอภิกามุงพิกขุดังสมิติงวะนังชะสหสาเหวะวะตายาขานาณตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโมธมานาอภิกามุง พิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสายักขานานัตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสภะสะหัสายักขานานตะวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนมุธมานาอภิกามงพิกขุนังสมิติงวะนังเวสาบิตาปัจจสตายักขานานตัตะวาดินโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนมุธมาน,นาอภิกามงพิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโรราชค่ะหิโกเวปุละสะนิเวสนังพิโยนังสตตะสหสังยะขานังปยิรูป,ปาสติกุมพิโรราชคาะิโกสโสปาคาสมิติงวะนังปุริมันจะที่สังราชาธัะตะระัโถปาษาสติคันทับพานังอธิปฏิ มหาราชายัสสิสูปุตตาปิตัสะพะหวอินทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชา <c oughs> วิรูโหตัปปะสาสติ กุมกันทานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตสภะวโวอินทนามามหังพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันรวันตว as as โตยะสสิโนมูทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวนังปัชิมันจะทิสังราชาวิรูโขปักสาสติ นาคานังอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสะพะหวอินทนามามหัมพลาอิทธิมันโตชุติบันโตว,วันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังอุตะรันจะติสังราชากุเวโลตับภษาสติ ยะขานัง <c oughs> อธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธปิตัสสะพะหวอินทนามามหันพลา <c oughs> อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุพิกุนังสมิติงวะนังปุริมะทิสังพระตะโถ ทักกินเนณะวิลูหกักโกปัจฉิเมณะวิลูปักโขกุเวโลอุตะลังทิสังจะตาโลเตมหาราชาสมันตาจัจโลทิสาทัทัตรมานาอัตสุวะเนวะเนกะปิละวัทเวเ <c oughs> ตสังมายาวินูทาสาอาคูวะจะนิกาสถา มายากุเกทุเวเกทุวิภูจะวิภูโตสหจันทะนมกามะเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะนาโยจะเฮวะสูโตจะบาตลิจิตเสโนจะคันทะโพนาโพราชาชโนชโพอาคูปัญจะสิโขเจวะ ติมพรูสุริยะวชสาเอเตจเยเจราชาโนคันทภาสหราชูพิโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตันชกากับพรัสตราอาคูปายคาสหยาติพิ ยามุนาทะัตตรัฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสป,ปาคะสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหะสาหารันติทิภาธิชาปะกิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวะณะมัชมะปะตาจิตลาสุปนนาอิติเตชะนามัง อภยันตานาคราชานามาสิสุปนัตโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนาสาระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหเะเถนะสมุทังอสุราชิตาพาตโรวาสวาเสติอิทิมตุ ยะสะสีโนการก,กัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขาเวปกิติสุจิติจะปหาราโทนโมจิสหสะสัตัญจะพลิปุปานังสัพเพเวโรจบนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพระททพบาข้ามง สมยโยธานิพันธันเตภิกขุนังสนิติงวะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโยเตโชวาโยสตถาคมุงวะรุนาวารุนาเทวาสโสมูจะยะสสาสหะเมตตากรุนากายิกาอาคูเทวายัสสินโนทศ สเสตทัสธากายาสเพนานะตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขุนังสมิติงวะนังเรทูจะเทวาสหะรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสู ปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตาณขตานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะวะราหกาวสุนังวสโสโศโทสักปูปาคะปุรินทโททัเสเตทัสทากายา สัพเพนานตตะวานิโนอิทธิมัโตชุติมันโตว,วันนาวันตว as as ino, โตยัสสิโนมุทมามนาอภิกามุพิกุนังสมิติงวะนังอัถาคูสหภูเทวาชะละมักขิสิขาริวะอริถากาจโรชาจะอมมาบุพะนิพาชิโนวะรุนาสหธรรม,มาจะ อจุตาจะอเนชากาสุเนยะรุกิราอาคูอาคูวาสะวเนสิโนทัสเตเตทัศธากายาสเพนาณตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะาสาสิโนโมทมามนาอภิกามงพิกขุนังสงนิติงวะนังสมานามหาสมานา มานุษสามานุษย์สุดตมาหิธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตะวาชิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัสสิโนทัศเสตทัศธากายาสัเพนานตะวาณิโน อิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยาสัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกขุนังสมิติงวะนังสุกากะรุหาอารุนาอาคูเวขาณสาสหาโอทะตะคันหาปโมขาอาคูเทวาวิจคขนาสทามัตตาหารคชา มิสกาจะยะสิโนทานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติถ้าเสตทสทากายาสเพนานณตตวาดิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสิโนโมธทมาณาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานัง เมียตุสิตายามาคันทกาจยัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอัสวานิมานะระติโนอาคูอาาคูปรณีนิมมิมานิตาทัศเสตทัศตากายาสัเพนานัตตะวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังสันเจเตเทเวะนิกายาสพเพนานตะวานิโนนามันวะเยนะอาคายชุงเยจจเยจจทิสาสหะปะอุธะชาติมังคีลัง โอมะติน,นะมะนาสวังทักเขโมมะตรังนาคังจันทังวะอชิตาติตังสุพรมมาประมัตโตจะปบุตตาอิทะัมะโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหะสพรหมมะโรกานังมหาพรหมะทิิฐิติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสเศทษฐิสราคูปันเจกะวะสัติโนเตสันจะมัชฌมะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทวะสพมมะเกมารเสนาอภิกามิ ัญจกันนะหัสสมมันที่ยังเอทะคันนะหะทะพันทะทะราเคนะพันธะมะทุโวสัมนตาปริวาเรทะมาโวมุกิทะโกกินังอิติตถาตัทะมหาเสนุกันณหะเสนังอเปเชยีปานินาตระมหาตระมาหา หันจะสรังกตาวานะเพรววงยะถาปาวุส,สมสโกเมโหทะนะยันโตวสวิชุกโกตทาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวัลเสตันจะสับพังอภบิยายะวะวะกิตาวานะจักขุมา ตัตัวมันติสถาสาวกีศาสนเติมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาณาถภิขวโวเตจอาตัปะมัก,กรุงสุตวาพุทธสะสาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยงุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสีโนโมทันติสหภูเติสาวกาเตชะเนสุตาติ